สวัสดีนะคะ คุณป้าเองค่ะนะคะ วันนี้คุณป้าตื่นเต้นมากเลยนะคะ ตรงที่ว่าวันนี้คุณป้าจะได้ขึ้นชั้นใหม่อะนะคะ คือว่าคุณป้านะคะ ขึ้นชั้น B แล้วค่ะนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกคุณครูเขาคงจะนะ จริงๆแล้วเนี่ย ชั้นเนี้ยที่ครูเขาเลือกไปสอบเนี่ย ทั้งหมดแค่5คน ผ่าน2คนนะคะสามีอะ เป็นปลื้มมากเลยอะนะคะ ก็เหมือนเดิมอะค่ะ ตอนเหมือนตอนที่ Wanpen เนี่ยนะคะ สอบใบขับขี่ที่ดูไบอะครั้งเดียวผ่านค่ะนะคะ แต่เรื่องใบขับขี่ที่ สวีเดนนะคะ ต้องรออีกนิดนะคะ เพราะวันช่วงนี้นะคะ เรียนภาษาเลยไม่ได้ไปเรียนขับรถนะคะ แล้วก็สามีก็อยากให้ดิฉันเรียนกับถนนลื่นเหมือนเดิมก็คือว่าเขาจองคิวไว้นะคะ ว่าสำหรับข้างบนเป็นน้ำแข็งข้างล่างเป็นน้ำแล้วก็ชั้นล่างที่สุดเป็นน้ำมันนะคะ เหมือนกับที่ฝึกครั้งที่แล้วนะคะ ก็รอบนี้ก็มาอีกแล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมอะค่ะนะคะ Wanpen ก็ฝากมาอ๋อนี่นะคะ Wanpen น่ะ ขนาดยังไม่ได้จบนะ มีงานรอแล้ว คือว่าลูกสาวสามีทำงานที่โรงพยาบาลเป็นพยาบาลอยู่ใช่ไหมคะ ก็บอกว่าเพนงานที่เหมาะสำหรับเธอนะ คุณจะช่วยครัวที่โรงพยาบาลนะ แต่ว่าสามีเรื่องมากค่ะ บอกว่าอุ๊ยทำไม่ได้หรอกเพนอย่างนั้นอย่างนี้แขนเธอก็เจ็บอย่างนั้นอย่างนี้ คือจะไม่ให้ดิฉันไปทำงานนะคะ ก็ดิฉันก็ไม่เคยทำงานทั้งชีวิตตั้งแต่อยู่กับเขามานะคะ เนี่ยก็ต้อง ทำไงได้อะเราอยากทำงานแต่เขาไม่ได้อยากให้เราทำนะคะ โอ้วันนี้ก็มีฝากถึงเรื่องอาชีพ นะคะ อีปุ๋ยค่ะ อีปุ๋ยณัฐิกาทีเน่นะคะ อีส้นตีนนี่ที่ต้องเดินเจอดิฉันจัดมันบ่อยๆนะคะ อีเหี้ยนี่ออกมาลวงโลกอีกแล้วค่ะ แม้ทำงานที่เชอราตัน อีปุ๋ยช่างกล้าเนาะสร้างอวตารมาอวยตัวเอง <laughs> ขำแปลก กูขอหลักฐานมึงไปเป็นชาติแล้ว ให้มึงอะนะ เอารูปที่มึงทำงานสมัยมึงทำงาน มาให้ดูหน่อย ยูนิฟอร์มน่ะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ ที่มึงทำงานแล้วก็ไม่มียูนิฟอร์ม ยืนยัน อีสัตว์นี่ลวงโลก งานมึงน่ะ กูรู้ ก็มึงถ่ายรูปโชว์นมเตาเบลโลกับอีนานั่นไง ทำงานอะไรที่ถอด เปลือยอกขนาดนั้น ถ่ายรูปออกสื่อขนาดนั้น มึงรู้ไหมว่าเขาไปได้จากเว็บไหนเว็บที่เขาบาร์อาโกโก้อีสัตว์ อุ้ยจะบอกให้นะ มึงนี่จะไม่มีคนมาจิกด่า ถ้ามึงไม่ไปด่าคนนั้นก็ หันไปทางไหนเป็นกะหรี่ทางนั้น คือไอ้คนที่ด่าคนอื่นว่าเป็นกะหรี่จิกหัวเขาด่านี่ก็คือพวกหมาหางด้วน ตัวเองเป็นกะหรี่ไง ก็เลยอยากจะหาว่าคนอื่นก็เป็นกะหรี่ แต่อาชีพกะหรี่นะ ประเทศไทยผู้หญิงไทยทุกคนโดนที่สักที่หน้าผากแล้ว มึงไม่ต้องห่วง อีสัตว์ คือว่า ประเทศไทยนะคะมีโสเภณีดังอันดับหนึ่งของโลกและเราก็มี พระราชาที่ร่ำรวยมั่งคั่งอันดับหนึ่งของโลก ประชาชนทำไมยากจนมึงไปหาข้อนี้มาดีกว่ากูรู้ว่าอาชีพโสเภณีเนี่ยมันเป็นอาชีพที่สังคมทั่วโลกรังเกียจแม้แต่ที่เยอรมันที่มึงอยู่ที่เขาให้ขายหวยถูกกฎหมายมันก็ยังรังเกียจ เข้าใจไหมคะอีปุ๋ยแหม มึงเอาชื่อเชอราตันมาขายเนี่ย เอามาแอบอ้างเนี่ยเขาเสียชื่อเขาจะฟ้องมึงเอาอีเหี้ยมึงไปทำโรงแรมไหนสาขาไหนปีไหนเอาออกมาซิเอารูปออกมา ทุกอีเหี้ยจะบอกนะว่าไม่มีรูปถ่ายกูขอมึงไปชาติหนึ่งเลยอีสัตว์แหมทำงานเชอราตัน ผัวมึงน่ะล่ะทำงานอะไรมึงรู้อยู่แก่ใจนะรูปมันฟ้องหนึ่งภาพล้านความหมายล้านคำตอบโทนนมกับอีนอนสองเต้าหน้ามึงอาจจะเปลี่ยนนิดนึงแต่ยังไงแววตามึงก็ไม่เปลี่ยนและอีนานี่หน้าไม่เปลี่ยนเลยเป๊ะเท่าเดิม นะ อีปุ๋ย ที่มึงโดนกูจิกหัวด่าทุกวันนี้ไม่เลิกอยู่คนคือมึงในอันดับหนึ่งสันดานคือละลานคนอื่นด่าคนนั้นด่าคนนี้ เพื่ออยากดังอีสัตว์ทำตัวเป็นอันธพาลใน Facebook อันธพาลกลางใน Facebook มึงยังจำได้ไหม มึงไล่ล่าทุกคนที่ไม่มีปากไม่มีเสียงมึงไล่ล่าตุ๊กตาที่อยู่ญี่ปุ่นจนแท้งลูกเรื่องนี้กูยอมไม่ได้กูจะถามสังคมว่ายอมให้อีกคนจังไรอย่างเงี้ยอยู่ในสังคมได้ยังไงยืนอยู่ได้ยังไง และอาชีพมึงอะไรต่อจากนั้นมึงได้ผัว18 มงกุฎเป็นชาวเยอรมันพ่อของลูกมึงไง มีหลักฐานพร้อมว่ามึงกับผัวตั้งบริษัทชื่อว่า White Orchid White Tower Orchid White Orchid Tower อะไรนี่แหละทักอย่างนะกูจำเอางี้แล้วกันไป search หาคำว่า White Orchid Tower เนี่ย มึงใช่ไหมที่หลอกลวงคนทั่วโลก ให้ซื้อตั๋วกับบริษัทมึงแต่มึงไม่มีบริษัทค่ะแต่ไม่มีตั๋ว แล้วก็ เรียกคนต่างชาติเข้ามาขาย timeshare ซึ่งเป็นเรื่องลวงโลก เอารูปของใครมาก็ไม่รู้แล้วก็โกงเขาไป10 กว่าล้านคดีมึงยังอยู่ที่ป่าตองอีสัตว์อีครอบครัว18 มงกุฎแม่มึงทำอะไร ฮะ แม่มึงเป็นหมอค่ะหมอดูลวงโลกแหมบอกแม่นโคตรอีเหี้ยแม่นโคตรแต่ไม่เห็นแม่งดังเลยอีเหี้ยโถยอีหมอลวงโลกมึงนะครอบครัวลวงโลกน้องมึงเป็นใครน้องมึงก็เป็นอันธพาลพกปืนกลางโชว์กลางกว่าตำรวจอีกตำรวจยังไม่กล้าพกปืนโชว์เลยอีสัตว์อีปุ๋ยอีนัตถิกาทีนี่หรืออีนัตถิกากุลวัฒน์นี่แหละค่ะวันเพ็ญมาบอกนะคะความเรื่องของมันวันเพ็ญต้อง จัดเต็มนะคะ มึงนะอีปุ๋ย และที่มึงด่าคุณป้าอาลีอ่ะเจ้าของสวนมะพร้าวน่ะแค่นี้มึงยังไม่รู้สึกสำนึกผิดบาป อีส้นตีน ออกมากราบขอโทษเขาหรือยังทำคลิปออกมาให้เขาออกสื่อกันหรือยังเฮ้ยอีเหี้ยที่ออกมาด่าเขาอีสัตว์นี่ไม่มีอะไรมากค่ะโหนกระแสโหนเจ้าหาแดกค่ะนะบังเอิญ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคดีพลิก คุณป้าอารีเป็นผู้เสียหาย อีสัตว์เข้าข้างโจรเพราะมึงคือโจรไง หาแดกกับแบบโจรน่ะแล้วสิ่งเรื่องที่มึงอะนะ โหนเจ้าหาแดกรับเงินบริจาควันพ่อทั้งแก๊งมึงโดนแน่นอนกูบอกแค่นี้คดีพรบคดีมาตรา112ไม่มีวันหมดอายุมึงจำเขาไว้ไม่แน่นะวันหนึ่งกูอาจจะไปแจ้งมึงก็ได้แต่กูก็คงไม่ไปหรอกเพราะกูก็โดนประมาณ 2,000 กว่าปีนะกูโดนแน่นอนมาตรา112ตอนนี้ไม่มีชื่อนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเขาใส่เขาตะคุบตอนที่ไปเมืองไทยค่ะกูรู้ทันค่ะ เป็นไงคะอีโรสเพื่อนมึงอะที่ด่าคนนั้นคนนี้ก็รีกรีอีนี่นะตั้งแต่กูพูดว่า หมาหางด้วนน่ะมันอยากให้คนอื่นด้วนด้วยให้หมาตัวอื่นด้วนด้วยด่าคนอื่นจิกหัวกระดาษอีแกงกะหรี่อีแกงกะหรี่เหมือนมึง ในที่สุดความจริงมันก็ปรากฏ มึงก็ขายหีไงอีปุ๋ย กูไม่ว่าหรอกคนขายหีน่ะ แต่กูว่ามึงอีสัตว์ที่ทำตัวเป็นอันธพาล โหนเจ้าหาแดกแม้แต่มึงจะขายหอยมึงยังโหนเจ้าดึงเจ้าลงมาว่ายวนอยู่ในน้ำดงน้ำกามกับมึง แล้วสิ่งที่มึงทำกับตุ๊กตาไว้นะ มึงจำเขาไว้นะอีปุ๋ยเวรกรรมมีจริงอีสัตว์ตัวมึงนะทำแท้งลูกมึงนะสองท้องและมึงยังมาไล่ล่าตุ๊กตาตอนนั้นเนี่ย เขายังไม่เข้มแข็งขนาดนี้ตอนนี้เหรอคะเป็นไงคะบล็อกเขาทุกเฟซเลยอีสัตว์กับกูมึงก็บล็อกทุกเฟซบางคนก็บอกโอ้ยอีเพนคงเงียบแล้วไม่ด่าอีปุ๋ยใครช่วยแคปมาทีเอาประเด็นเด็ดๆแคปมาทีอีสัตว์นั่นต้องเจอกูแบบยาวๆบล็อกกูทุกเพจเลยนะคะ วิเหี้ยเมื่อก่อนกูไม่เถียงไม่อะไรที่กูไม่เถียงมึงนะกูเห็นว่ามึงเหมือนหมาเห่าเครื่องบินข้างล่างนู่นไงหมาเห่าอยู่ข้างล่าง กูไม่สนใจแต่วันที่กูมาสนใจมึงนี่คือมึงไล่ล่าจนคน มีคนตายมีทารกต้องตาย มึงไล่ล่าตุ๊กตาจนแท้งลูกแล้วมึงยังมาใส่ร้ายป้ายสีเขาว่าเขาดื่มเหล้าจนแท้งลูกมึงไปเอาหลักฐานตรงนี้มาอีปุ๋ยอีสัตว์คนอย่างมึงเนี่ยนะวันวันนึงทำเหี้ยอะไรนอกจากแต่งเรื่องด่าแช่งคนนั้นด่าคนนี้ป้ายสีคนนั้นคนนี้เป็นยังไงคะป้ายสีลูกกูไปถึงไหนแล้วคะเฮ้อ อีเหี้ยแม้ตอนนี้อยากมาเป็นผู้เขาเรียกว่าฝ่ายประชาสัมพันธ์มั่งเห็นลูกกูทำงานเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะอยู่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ เอางี้ก็แล้วกันกูไม่พูดถึงเรื่องงานของลูกกูก็แล้วกัน เป็นยังไงคะอีปุ๋ยอยากเป็นมั่งเหรอคะมึงฝันไปเถอะอายุมึง40กว่าแล้วอีเหี้ยอดีตมึงน่ะไม่สามารถลบเลือนได้หรอกกับการที่มึงออกมาด่าคนอื่นน่ะกูบอกนะปุ๋ย ประเทศไทยมีโสเภณีอันดับหนึ่งของโลกแต่นั่นไม่ใช่ความผิดของโสเภณีไทยเพราะเขายากจนเขาไม่มีสวัสดิการเขาไปหาสวัสดิการให้กับครอบครัวเขาครอบครัวเขาที่มีทั้งแม่ทั้งลูกทั้งพ่อแม่ที่แก่แล้วต้องส่งลูกเรียนต้องหาเงินมาส่งพ่อแม่ที่แก่เฒ่าเพราะไม่มีสวัสดิการส่วนมึงเลยอีสัตว์ฮะ ทำอะไรให้กับ ครอบครัวบ้างโถอีเหี้ยแหม เขียนหนังสือขายได้พิมพ์ได้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วหนังสือมึงอะฮะครั้งที่เท่าไหร่ละเอี้ยเฮ้ยปุ๋ย โถอีสัตว์ เอานะคะวันเพ็ญก็ไม่มีอะไรมากก็มาคุยให้ฟังนะคะวันนี้ก็จะไปโรงเรียนละนะคะเสียเวลามาประมาณ5นาที10นาทีเล่าให้ฟังนะคะ อีปุ๋ยและอีโซอี้อรุณศรีชัยชาติหมาขี้เลือนอียานิจง อียาสีนีธง17นะอีหัวหน้าแก๊งมาเฟียโหนเจ้าทั้งแก๊งนี้นะกูกัดไม่ปล่อยนะมึงกูเล่นไม่เลิกกัดไม่ปล่อยเหมือนที่มึงเล่นไม่เลิกกัดไม่ปล่อยกับกูทั้งที่กูไม่เคยได้สนใจมองพวกมึงก็ขอบใจนะที่ทำให้กูพวกมึงแหละความโง่ของพวกมึงนี่แหละ ที่ไล่ล่ากูส่งจดหมายถึงรัฐบาลสวีเดนถึงที่โน่นที่นี่ไล่ล่ากูรอบโลกเป็นไงคะมึงได้คำตอบอะไรบ้างชีวิตพวกมึงเป็นยังไงบ้างดีขึ้นไหมคะ ส่วนกูเหรอได้สัญชาติสวีเดนก่อนเวลาอันควรนะคะ ขอบใจจริงๆ นะคะไปเรียนก่อนแล้วเดี๋ยวบ่ายๆมาทำคลิปถึงพวกที่ชาวตลาดสาวกกปปสหน่อยนะคะสวัสดีค่ะอาจจะ ลงคลิปไม่ทันละต้องไปลงค่ำๆนะคะจุ๊บๆ